ปาด สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่อง Joeคำโป่ม Channel คือเก่านะครับเนาะ ปาด อยู่ข้างคอกไก่ครับพี่น้องมื้อนี้เมนูตำบักถั่วครับพี่น้องเดี๋ยวสิตำบักถั่ว สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะกับปลาทูก็ได้ทอดไปแล้วเนาะครับผม ปาดครับผมพี่น้องอันดับแรกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ปาด บักพริกครับผมเอาบักพริกลงไปครับผม ปาดอันนี้สิบ่เอาขวนออกเด้อสูตรโจ้คำโป่มเด้อพี่น้องเด้อบักพริกก็สิประมาณ10กว่าหน่วยนี่แหละครับ ปาดนี่ครับผมกระเทียมครับผมตามไปครับ อู้โคกนี่ก็ได้ <laughs> เนี่ยครับผม อู้ยเสียงรถนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย สูตรโจ้คำโป่มเนี่ย สิใส่น้ำตาลก่อนเด้อใส่น้ำตาลตำไปพร้อมบักพริกเลยเนาะครับเนาะใส่น้อยหนึ่งครับผมบ่หวานหลายเนาะครับพี่น้องเอาตำครับพี่น้องไปเนี่ย เอาละครับพี่น้องแหลกได้รับหนึ่งเนาะครับผมเนาะ กะสิบิดบักทั่วลงครับบ่ปาดครับผม มันจะได้แตกไปในมือเลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สิสูตรโจ้คำโป่มนี่สิบิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้ลงมือตำอีกครับพี่น้อง เอาครับผม บักทั่วเป็นที่แตกเลยนะครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิใส่บักเขียเลียนพี่น้องเอ้ย ปาดเนี่ยครับผม ใส่ลงไป บักนาวครับพี่น้อง มักสมใส่หลายครับผม เนี่ยครับผม ของนัวครับบ่ใส่หลายครับพี่น้องใส่น้อยเดียวครับ ใส่น้อยเดียวอีหลีพี่น้อง <laughs> น้อยเดียวครับพี่น้อง ปาด เนี่ยครับพี่น้อง เขย่าก่อนดื่มเด้อ น้ำปลาแดกครับพี่น้อง ลงไปแล้วครับพี่น้องโจคำโป่มจะบ่ เน้นน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ สิเน้นปลาแดกเนาะครับเนาะ มีน้ำจงเล้ง ปาด เบิ่งเอาครับพี่น้อง ตำบักถั่วครับผม โอ้หอมห่วยๆเลย เอาละครับพี่น้องได้เวลาซิมแล้วครับผม เทียเดียวเลยครับบ่หลายเทียครับพี่น้อง เอา แต่เบิ่งตอนกินตอนเสิร์ฟนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่อง Joeคำโป่ม Channel อีกคือเก่าเนาะครับผมมื้อนี้ตำบักถั่วฝีมือโจ้คำโป่มครับสูตรโจ้คำโป่มเนาะครับเนาะ กับปลาทูทอดเนาะครับผมผักกะทิมีผักเกษตรเนาะครับเกษตรอ่อนเกษตรแก่ <laughs> กับข้าวกล้องหนึ่งพี่น้อง นี่แหละครับผม ข้าวนี่จะไว้ทั้งใต้เด้อพี่น้องเด้อ เอาคำแรกคำปมๆพี่น้องเลย เบิ่งเอาครับผม เนี่ยครับผม ผักเกษตรครับ เก็บลูกขังว่ะ แซ่บครับพี่น้อง ตำบักถั่ว หัว เก็บแก่ครับพี่น้อง หมากแก่ ปุ่มมันลงไปเลย ปุ่มลงไปเลย เข้ากันขนาดพี่น้อง ปาด <laughs> ว้า นี่แหละครับอาหารบ้านๆ แซ่บครับครับเนี่ยครับผม ปาด <laughs> ฝนกระตกลิ้นฝนกระตกน้ำพี่น้องเอ้ย ปล่อยๆบ่เศร้าจักเสีย ว่าสิไปถ่ายเป็นทีมงานให้พี่สู้พี่สู้น้องเบิ่งก็บ่ไปได้ไปถ่ายแกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อใดอากาศดีๆก่อน <laughs> ปาด ปลาทูน้อยกลางหลายพี่น้องเอ้ย ปาด <laughs> เอาไปเหยียบบักกล้องน้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเนาะเกลี้ยงวินลินพี่น้องเอ้ย พักกับบ่เหลือ <laughs> ผู้ใดเบิ่งจนจบก็ขอให้ มีความสุขหลายๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปหน้าสิเป็นอีหยังก็ฝากติดตามได้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ